แล้วก็หมดครึ่งแรก ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
เอสกูเดโร
เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับและเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับนี่ครับผู้รักษาประตูทำได้ดีครับเซฟไว้ได้อีก นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ อย่างต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดและเขาก็ยิงเลยครับดูนะครับเขาพยายามที่จะยิงให้เข้ากรอบเลยครับแต่ไม่ได้ครับ โอ้ลูกนี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับกระดกบอลไปได้สวยครับ
ฮาเซเบะ โอกาซากิ
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ ลูกเตะมุมลูกนี้ครับปอป็อกบาจะเป็นคนไปเตะเองครับ
คลาเรนเซดอฟ
ถือว่าเป็นเกมที่ดีของพวกเขาเลยนะครับ ทำเกมได้ดีกว่าเยอะครับแต่ถึงอะไรก็ตามก็ต้องพยายามที่จะเป็นฝ่ายออกนำให้ได้ก่อนครับ บอกว่าเป็นการเข้าสกัดที่สุดยอดจริงๆครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับแม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ และเขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับซึ่งก็เป็นลูกที่สองของเขาในเกมนี้นะครับเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอย่างแท้จริงครับ
คริสเตียโนโรนัลโด เวนรูนี่
แล้วก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ
โอกาซากิ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เซดอฟ
ดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
พ็อกบา
เข้าปะทะกันหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับฝั่งตรงข้ามครับก็เป็นฝ่ายเอาบอลไปได้ นะครับเขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
พ็อกบา
พวกเขาไปและจังหวะนี้ยิงชินจิโอกาซากิทำได้ครับ มาแล้วลูกนี้ต้องบอกว่าเป็นประตูที่สวยงามจริงๆครับโอ้ดูนะครับส่งบอลพุ่งเรียดเข้าไปเสียบมุมทางด้านขวามือเลยครับ
แม่ยิงได้ทรงพลังจริงๆครับลูกนี้คมกริบครับ มีความแม่นยำจริงๆครับเรียดเข้ามุมประตูเลย
เกมเก้าสิบนาทีเผลอแป๊บเดียวครับเหลืออีกแปดนาทีสุดท้ายเท่านั้น
ฮิโรกิ ซากาอิ
และเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้ก็ถือว่ายิงได้อย่าง ดีเยี่ยมแล้วนะครับโอ้แต่ผู้รักษาประตูยังเซฟได้เขาหม่งลุ้นประตูเลยแหละครับ ลูกยิงลูกนี้ของเขามันเหินข้ามคานไปครับ
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
มาเข้าไปสกัดหนักอย่างนี้นะครับก็มีสิทธิ์ฟาวล์เลยครับ
แม่เข้าปะทะแบบนี้สไลด์บอลแบบนี้มันต้องแม่นจริงๆนะครับแต่ว่าไม่โดนบอลครับ เวนรูนี่